สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้าครับ
สวัสดีค่ะ ส่วนหนูชื่อแพรวาค่ะ
เราสองคนเป็นกามเทพน้อย ประจำโรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง ที่จะมาส่งมอบความรัก เนื่องในวันวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดหนักอยู่ การแสดงความรักปีนี้อาจจะต้อง งด
เดี๋ยวก่อน การบอกรักนั้นมีหลายวิธีนะแพรวา แค่เราทำตามมาตรการที่รัฐกำหนดให้ เราก็สามารถบอกรักกันได้แล้ว
จริงเหรอ มีวิธีไหนบ้างล่ะต้นกล้า
ถึงโควิดจะระบาด การแสดงความรักนั้นก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ เพียงแต่เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการแสดงความรักแค่นั้นเอง ปะ เราจะพาไปรู้จักวิธีง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ การบอกรักเพื่อน การแสดงออกอาจจะโพสต์ผ่านโซเชียล แท็กหาเพื่อน ที่สำคัญอย่าลืมใช้ถ้อยคำที่สุภาพด้วยนะ
การบอกรักครูอาจารย์ คุณครูคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ การ์ดวันวาเลนไทน์ค่ะ
ขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
หืมทำสวยมากเลยค่ะครูชอบมากเลย ขอดูข้างในหน่อยนะ
ค่ะ
อืมขอบใจมากนะลูกนะ
ค่ะ แล้วก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ขอขอบคุณที่ครูให้ความรู้อบรมสั่งสอนหนูมาตลอดนะคะ
ค่ะ ขอบใจมากนะลูกนะ
ค่ะ
กดเจลหน่อยนะคะ
ค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ อืม
ขอบใจจ้ะ
การบอกรักพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่
โอ้ย
พ่อ ไปดูอะไรที่แคร่หน่อย
อะไร เฮ้ย
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับพ่อ ผมรักพ่อนะครับ
ขอบใจมากนะลูก พ่อชอบมากเลยพ่อขอกอดหน่อยได้ไหมมา
หยุดครับพ่อ
เอ้าทำไมอะลูก
เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
อ๋ออย่างนั้นนะลูก
ครับ
งั้นก็ทำตามมาตรการเข้าไปเนาะ
ครับ
อ่ะขอกอดหน่อย
ยี่
หยอกหยอกหยอกเฮ้ย
แล้ว การแสดงออกต่อแฟนเหรอต้นกล้า ไม่เห็นนายจะพูดถึงเรื่องนี้เลย
การแสดงความรักในวันวาเลนไทน์ไม่จำเป็นต้องแสดงต่อแฟนเสมอไปที่สำคัญเราเป็นกามเทพมีหน้าที่ส่งความรัก
อืม มันก็ใช่ของเธอต้นกล้า
แต่ เราก็มีคนที่แอบชอบอยู่นะ
ใครหรอ บอกเราได้ไหม
อืม เราให้
สิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นดันไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตายสิบสี่กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นดันไม่เอาโอ้ยโอ้ยจะบ้าตายตอนนี้ยังไม่ได้หลับปวดขมับยันเช้ากลางคืนเล่นโทรศัพท์ก็จะหลับตอนเช้ารอเธอมาตอบฉันตอนฉันกำลังเหงาแต่เธอนั้นดันไม่ตอบจะไม่ทักไปละไม่รู้ทำไมนะเธอทำไมถึงไม่ตอบฉันไม่รู้ว่ามีคนใหม่หรือว่าไม่อยากตอบกันแต่ฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันนั้นมาทีหลังรับดอกไม้ฉันที่ทำให้ฉันผิดหวัง